สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ มีความเป็นสิริมงคลมาฝากท่านผู้ชมไปชมครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกสถาปนา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของเหรียญด้านหน้ากัน ด้านหน้ากลางเหรียญประทับพระบรมรูปองค์ในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านบนขอบเหรียญจารึกพระนาม ณ เวลานั้น มหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมาร ลักษณะของเหรียญเป็นโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ขอบนอกเป็นฟันเฟือง จำนวนการผลิต เก้า ล้านเหรียญ น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ขนาดเหรียญ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ประกาศใช้เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เดี๋ยวเราพลิกไปชมรายละเอียดของเหรียญด้านหลังกัน มาชมรายละเอียดด้านหลังกันครับ ด้านหลังกลางเหรียญเป็นอักษรพระนามย่อ วก.ไขว้ภายใต้จุลมงกุฎ ด้านบนขอบเหรียญจารึกอักษรรัฐบาลไทย ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านล่างจะเลือกอักษร หนึ่ง บาท ราคาเหรียญเลขไทย เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกอีกเหรียญหนึ่ง ที่เก่าแก่ทรงคุณค่า เปี่ยมด้วยพระบารมีขององค์ในหลวงรัชกาลที่สิบ ควรยิ่งเก็บไว้เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญสะสม เป็นมงคลกับตัวเองและครอบครัว วันนี้นำมาฝาก ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ